สวัสดีครับนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับนะครับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์สไตล์ Kru Pump วันนี้อยู่กับ Kru Pump อีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ Kru Pump นะครับจะพานักเรียนมาเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ครับรายวิชาวิทยาการคำนวณของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กันนะครับ โดยเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับก็คือเรื่อง ทิศทางและชุดควบคุมตัวละคร Scratch ครับโดยเรายังอยู่ในมาตรฐานและตัวชี้วัดเดิมนะครับนักเรียน คราวนี้ ไปดูในเรื่องของทิศทางของตัวละคร Scratch กันก่อนครับ ทิศทางของตัวละคร Scratch นะครับจะมีทิศทางหลักอยู่4ทิศทางนั่นก็คือทิศทางที่1ครับทิศทาง90องศาครับคือการหันไปทางขวาของหน้าจอครับการหันหน้าตัวละครไปทางขวาของหน้าจอคือทิศทาง90องศา นะครับนักเรียนก็ไปกรอกในช่องหรือเมนู Direction นะครับที่90องศาตัวละครจะหันไปทางขวาของหน้าจอครับ ทิศทางที่2ครับทิศทาง หันหน้าขึ้นสู่ด้านบนของหน้าจอคือทิศทาง0องศาครับ ทิศทางที่3ครับทิศทางหันไปทางซ้ายของหน้าจอครับให้นักเรียนกำหนดค่า direction ไปที่ลบ90องศาครับตัวละครนั้นก็จะหันไปทางซ้ายของหน้าจอนั่นเองนะครับและทิศทางที่4ครับทิศทางสุดท้ายครับคือการหันสู่ด้านล่างของหน้าจอครับนั่นก็คือทิศทาง180องศาครับให้นักเรียนกำหนดค่า direction ไปที่180องศาก็จะได้ตัวละครที่หันหน้าลงสู่ด้านล่างของหน้าจอครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องอยู่ที่ตัวละครที่นักเรียนเลือกใช้ด้วยนะครับว่าตัวละครนั้นมีค่าเริ่มต้นหรือค่า default ในการหันหน้าไปทางไหนนะครับถ้านักเรียนต้องการให้ตัวละครหันหน้าไปในทิศทางใดนะครับนักเรียนก็ลองปรับองศาในช่องเมนู Direction ดูนะครับตัวละครก็จะหันหน้าไปในทิศทางที่นักเรียนต้องการได้เลยนั่นเองนะครับ คราวนี้ Kru Pump จะขยายให้นักเรียนได้ดูอีกครั้งหนึ่งครับว่าทิศทางแต่ละทิศทางเนี่ยนะครับถ้าใหญ่ๆแล้วเนี่ยนะครับจะหันหน้าไปทิศทางไหนกันบ้างนะครับเริ่มจากทิศทางที่1ครับทิศทาง90องศาก็คือหันไปทางขวาของหน้าจอนะครับทิศทาง0องศาครับคือการหันหน้าขึ้นสู่ด้านบนของหน้าจอครับ ต่อมาครับทิศทางที่3คือทิศทางลบ90องศาครับก็คือการหันไปทางซ้ายของหน้าจอนั่นเอง และทิศทางที่4ครับทิศทาง180องศาครับคือการหันหน้าลงสู่ด้านล่างของหน้าจอครับนะทั้งหมดนี้นะครับคือ4แกนหลักนะครับในการหันหน้าของตัวละครหรือการกำหนดทิศทางของตัวละครในการหันหน้าไปในทิศทางต่างๆนั่นเองนะครับ ต่อมาครับมาดูชุดควบคุมตัวละคร Scratch กันบ้างครับ ชุดควบคุมตัวละคร Scratch นะครับจะอยู่บริเวณตรงนี้ครับ อยู่ในกรอบสีแดงที่นักเรียนเห็นเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยว Kru_Pump นะครับจะทำการขยายครับให้นักเรียนได้รู้อีกครั้งหนึ่งว่าในชุดควบคุมตัวละคร Scratch มีเมนูอะไรอยู่บ้างครับ เริ่มจากเมนูที่1ครับเมนูโค้ดของตัวละครครับนะเมนูโค้ดก็คือเมนูที่ใช้ในการต่อบล็อกคำสั่งหรือเป็นเมนูที่ใช้นะครับเก็บนะบล็อกคำสั่งต่างๆและก็บล็อกต่างๆนะครับภายในกลุ่มบล็อกต่างๆที่อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบล็อก motion กลุ่มบล็อก look นะครับกลุ่มบล็อก sound ต่างๆเพื่อให้นักเรียนเอามาใช้ในการต่อคำสั่งของตัวละครหรือว่าต่อบล็อกเพื่อให้ตัวละครทำงานตามที่นักเรียนวางแผนไว้นั่นเองนะครับ ต่อมาครับเมนูที่2ครับเมนู costume ครับคือการตกแต่งตัวละครนะครับและเมนูสุดท้ายครับเมนูที่3คือเมนูเสียงของตัวละครนั่นเองนะครับนะเดี๋ยว Kru_Pump นะครับจะพาไปดูแต่ละเมนูครับว่าแต่ละเมนูจะมีรูปร่างหน้าตาอย่างไรครับ เริ่มจากเมนูที่1คือเมนูโค้ดครับนะเราก็จะได้นะครับหน้าต่างนะเหมือนกับรูปด้านซ้ายนะครับที่แสดงให้นักเรียนได้เห็นอยู่นั่นเองนะครับ เมนูที่2ครับถ้าเราเลือกเมนู costume นะครับนักเรียนก็จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับซึ่งเมนู costume นี้นะครับนักเรียนสามารถที่จะ ตกแต่งตัวละครนะครับในการเปลี่ยนสีตัดแขนตัดขา นะครับเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาของตัวละครที่เราเลือกมาเนี่ยสามารถตกแต่งได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความคิดสร้างสรรค์นะครับแล้วก็ความมีศิลปะของนักเรียนแต่ละคนนั่นเองนะครับ ต่อมาครับเมนูสุดท้ายครับเมนู sound ก็คือเสียงของตัวละครครับ เสียงของตัวละครนะครับนักเรียนสามารถอัดเสียงของเรานะครับเพื่อใช้เป็นเสียงของตัวละครได้นะครับโดยนักเรียนนะครับอัดเสียงเป็นไฟล์ MP3 นะครับแล้วก็ทำการกดไปที่ปุ่มด้านล่างที่ Kru_Pump ใส่กรอบสี่เหลี่ยมให้นะครับเสร็จแล้วก็ทำการอัปโหลดเสียงลงสู่โปรแกรมนะครับแล้วก็เลือกไฟล์เสียงมาใช้นะครับให้กับตัวละครของเราได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวในเรื่องของเสียงนั้นนะครับกับการตกแต่ง costume นะครับถ้ามีเวลา Kru_Pump นะครับก็จะ สอนเพิ่มเติมให้กับนักเรียนเพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจในเมนูทั้ง2เมนูนี้มากยิ่งขึ้นนะครับนะหลักๆแล้วนะครับ Kru_Pump ก็จะเน้นไปที่เมนูแรกครับคือเมนูโค้ดเพื่อให้นักเรียนเข้าใจโค้ดแล้วก็กระบวนการทำงานก่อนนั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับ Kru_Pump ก็มีแบบฝึกหัดนะครับในเรื่องของทิศทางและชุดควบคุมตัวละคร Scratch มาให้นักเรียนได้ทำนะครับโดย Kru_Pump นะครับได้ทำการจัดทำเป็นเล่มแล้วส่งให้นักเรียนได้ทำนะอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับนะ โดยนักเรียนนะครับสามารถเปิดคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็เปิดแบบฝึกหัดในเรื่องของทิศทางและชุดควบคุมตัวละคร Scratch ทำไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับแบบฝึกหัดก็ไม่ได้ยากมากนะ สุดท้ายนะครับ Kru_Pump นะครับก็ต้องขอเอ่ยคำลานักเรียนทุกคนไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ